ขึ้นชื่อว่านก โดยปกติก็จะบินได้ มีน้อยชนิดจริงๆที่บินไม่ได้ ณ ที่นี้จะกล่าวถึงนกเพนกวิน นกเพนกวินทำไมมันบินไม่ได้เนาะ ทั้งๆที่มันมีปีก แต่ว่าปีกของมันเนี่ยใหญ่ มันก็เลยบินไม่ได้ และเวลามันเดิน มันก็เดินเตาะแตะเตาะแตะ เวลาใครเดินเตาะแตะเตาะแตะ บางทีเขาก็จะเปรียบเทียบว่าเดินอย่างกับนกเพนกวิน แต่นกเพนกวินก็มีความมหัศจรรย์หลายประการ เช่น มันอยู่ในดินแดนที่เลยจุดเยือกแข็งอีก เลย เลยประเทศออสเตรเลีย แล้วก็นิวซีแลนด์ เลยไปก็เลยไปทางขั้วโลกใต้ ก็จะพบฝูงนกเพนกวินเป็นจำนวนมาก แล้วมันประหลาดนะ มันบินไม่ได้แต่มันใช้ปีกของมันเนี่ยว่ายน้ำได้ เขาไม่ได้เรียกว่าว่ายหรอก ปีกมันแบบพุ้ยน้ำ ใช้พุ้ยน้ำ แล้วก็มันเหมือน มันก็เก่งเหมือนแมวน้ำอ่ะ พุ้ยน้ำได้ บางตัวนี่มันสามารถพุ้ยน้ำได้ไกล สามสิบ ฟิตต่อหนึ่งวินาทีทีเดียว โดยมันไม่ใช่ใช้แต่ปีกอย่างเดียว มันใช้ทั้งหางแล้วก็ตีนของมันเนี่ยพุ้ยน้ำไปด้วย คือสรุปแล้วใช้สามอย่าง ปีก หาง ตีน แล้วมันก็มีความว่องไวที่มันอยู่ในน้ำนะมันก็อาจจะทะลึ่งตัวขึ้นมาได้สูงจากน้ำถึงห้าฟิตได้อย่างสบาย และนิสัยที่แปลกประหลาดของนกเพนกวินก็คือมันชอบกินก้อนกรวด เออ นี่แหละเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ว่ามีคนพบนกเพนกวิน แล้วก็เคยคิดว่ามันก็เป็นเหมือนสัตว์ที่กินได้ก็เอามากิน พอกินแล้วก็เจอในท้องของมันเนี่ยเป็นกรวด แล้วก็คิดในใจว่า เอ๊ะ มันเอากรวดมาจากไหน นี่แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้ค้นพบทวีป Antarctica นี่แหละ เพราะว่าพบก้อนกรวดในท้องของนกเพนกวิน